คำในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ข่าวที่ต้องตามอย่างใกล้ชิดเลยก็คือการประชุมนะคะของธนาคารกลางสหรัฐที่จะมีในช่วง
ค่ะ
กลางสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือว่าซึ่งนักลงทุนเองก็รอดูกันอยู่ว่าสหรัฐเองนะคะ จะตัดสินใจลดวงเงินตัว คิว อี จริงหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีการลดลงมาจริงอย่างที่คาดไว้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะส่งผลเชิงลบกับราคาทองคำเพราะว่าอย่างในช่วงวันสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่ามีการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐ แล้วตัวเลขเนี่ยออกมาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงเศรษฐกิจถึงตลาดแรงงานของสหรัฐที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
นักลงทุนเลยมีความกังวลว่าเป็นไปได้ที่รอบนี้ทางเฟดเองจะมีโอกาสในการปรับลดตัว คิว อี อย่างที่คาดไว้ค่ะ
ค่ะทีนี้แล้วจะมีผลต่อราคาทองคำยังไงบ้างคะโดยเฉพาะในประเทศนะคะ
ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงนะคะ
ค่ะ
โดยที่ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะ ราคาทองคำเองก็ลงไปจนถึงระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็เช้าวันนี้เองมีแรงซื้อกลับขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
รวมในสัปดาห์นี้เราก็ยังดูกรอบระหว่างประมาณ หนึ่งพันสาม เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญ
ค่ะ
ส่วนแนวรับนะคะ จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเองนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าแนวต้านจะอยู่ที่แนว
ค่ะ
สองหมื่นหกร้อย นะคะ ส่วนแนวรับก็จะอยู่ที่แนวหนึ่ง เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ค่ะ
ค่ะถ้าจะไปดูเรื่องของค่าเงินบาทตอนนี้
ขอโทษทีค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ค่ะ
ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย
ค่ะ
สำหรับในประเทศนะคะถ้าไปดูค่าเงินบาทที่เคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้อันนี้จะมีผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ช่วงนี้ค่าเงินบาทก็ค่อนข้างส่งผลนะคะ เพราะว่าอย่างล่าสุดเองอะค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาถึงประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ก็ส่งผลทำให้ราคาทองในประเทศมีการปรับตัวลดลง อย่างในช่วงนี้เองก็อาจจะต้องรอดูเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะล่าสุดธนาคารกลางของประเทศไทยเองอะนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีแบงก์ชาติเราก็ได้ออกมาพูดว่าในรอบนี้ถ้าทางสหรัฐเองมีการปรับเปลี่ยนตัว คิว อี เชื่อว่าจะส่งผลทำให้ค่าเงินบาทมีการผันผวนค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองเนี่ยแบงก์ชาติเองก็พร้อมที่จะเข้ามาเข้ามาดูแลตรงส่วนนี้ ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวัง เพราะว่าอาจจะยังได้เห็นการแกว่งตัวของค่าเงินบาทค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures นะคะราคาทองคำวันนี้นะคะราคาทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะส่วนขายออกนะคะ สองหมื่น บาทต่อหนึ่งบาททองคำส่วนทองรูปพรรณนะคะซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเจ็ด บาทแล้วก็ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นกับสี่ร้อย บาทค่ะ